สวัสดีค่ะ KK Kanchana เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้มา กินมะม่วงนะคะ แก้วขมิ้นด้วยกันค่ะเพื่อนๆเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวๆจะช่วยทำให้นะคะเพื่อนๆตื่นนะคะ ตื่นจากความง่วงความ นะคะความล้านะคะ เรามา กิน มะม่วงแก้วขมิ้นกับน้ำปลาหวานกันค่ะเพื่อนๆ มะม่วงแก้วขมิ้น ราคาแค่หกบาทนะคะเพื่อนๆลูกนี้นะคะได้ตั้งหนึ่งจาน ได้ตั้งหนึ่งจานค่ะเพื่อนๆ แซ่บเลย แซ่บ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  การกินนะคะเพื่อนๆอาหารการกินเราไม่จำเป็นต้องกินของแพง มะม่วงแก้วขมิ้น อร่อยกว่ามะม่วงนะคะทุกๆอย่าง เพราะว่านอกจากจะจะมีความเปรี้ยวนะคะความมันนะและความหวานอยู่ในตัว ราคาไม่แพง ราคาไม่แพงนะคะเพื่อนๆเพราะว่า สำหรับยูทูบเบอร์นะคะที่ทำงานหนักนะคะ ก็ช่วงกลางวันเขาก็จะซื้อมาทานกัน อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่ไม่เปรี้ยวมาก อากาศที่จังหวัดภูเก็ตนะคะตอนนี้ก็ ร้อนจัดนะคะมากๆ เพราะว่า ไม่มีฝนตกเลย ใครเคยกินมะม่วงแล้วตรงข้างๆส่วนใหญ่เขาจะทิ้งกันใช่ไหมคะเพื่อน จะมีส่วนที่เป็นเนื้อนะคะเหลืออยู่เยอะ มีสองข้างเลย มาค่ะกินด้วยกันนะคะเพื่อนๆเร็วๆเร็วๆ เดี๋ยวปลายเดือนนะคะเคเคจะจะซื้อจะทำซีฟู้ดนะคะปูผัดผงกะหรี่ แล้วก็ปูปูปูเผา แซ่บแซ่บ เคเคตากแดดไม่ค่อยได้ค่ะช่วงนี้เพื่อน แต่ก่อนช่วงที่เคเคเป็นยูทูบเบอร์ใหม่ๆนะคะเพื่อน เคเคไฟแรงมากเลยค่ะเพื่อน พา เอฟ ซี นะคะไปเที่ยวทะเลนะคะ ทุกอาทิตย์ บางครั้งก็ช่วงก่อนมาทำงานนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะคะไม่มีแรง เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยสบายค่ะเพื่อนๆก็จะแพ้ แสงแดดจัดๆนะคะเพื่อนๆเคเคไม่สามารถเดินออกไปตากแดดนะคะ จัดๆได้เหมือนก่อนนะคะ แต่ก็พยายามนะคะที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวทะเลให้ได้ เดี๋ยว ต้องรอให้เป็นวันหยุดนะคะแต่ว่าการที่นะเราการที่เราจะไปไลฟ์สดที่ทะเลนะคะมันยากค่ะเพื่อนๆมันไม่ได้ง่าย เพราะเราจะต้องฟันฝ่าอากาศร้อนๆด้วย เราอาจจะเป็นลมก็ได้เพราะเดี๋ยวไม่มีใครช่วยเคเคก็เลย ไม่อยากจะไปตอนที่ บ่ายสองบ่ายสามนะคะต้องไป เคเคจะต้องไปประมาณหกโมงเย็นนะคะเพื่อนๆอาจจะพาเพื่อนๆนะคะไป ไปชม sunset ก็ได้นะคะเพื่อน เราต้องไป เคเคจะต้องออกจากบ้านประมาณหกโมงเย็นซึ่ง ให้แสงแดดนะคะ ลดลงก่อนนะ ถ้าแดดจะจัดบ่ายสองบ่ายสามเคเคออกไปไม่ได้ค่ะเป็นลมทันที เพราะฉะนั้น เคเคก็ต้องหาเวลา ออกจากบ้านนะคะประมาณหกโมงเย็นแล้วก็รีบไปถึงสถานที่ที่ sunset มันจะตกก็คือว่า อาจจะเป็นแหลมพรหมเทพนะคะแล้วก็หาดราไวย์นะคะ ต้องไปนะคะต้องไปเวลาที่นะคะแดดร่ม แดดแดดล่มนะคะแดดล่มลมตกนะคะ แดดล่มลมตก แซ่บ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  แก้วมะม่วง แก้วขมิ้นไม่ใช่แก้วมะม่วง แซ่บมาก ช่วยกันกินนะคะเพื่อนๆมาไวๆ มาช่วยกันกิน การเป็นยูทูบเบอร์นะคะเพื่อนๆแก่ๆไม่ไม่ถนัด คนแก่อย่างเรานี่เป็นยูทูบเบอร์นะคะลำบาก ส่วนใหญ่เขาจะต้องให้เด็กหนุ่มๆนะคะเป็นคนทำ YouTube จะดีมากเพราะว่าสายตาจะดีอย่างเราคนแก่ๆสายตาไม่ดีแล้วนะ นะคะเพื่อนๆตัดต่อก็ไม่ค่อยได้แล้วนะ เพราะมันยากไปสำหรับเราแล้วนะคะเพราะว่าสายตาไม่ดีไง คนแก่อย่างเราทำได้ดีสุดก็คือนั่งกินของให้ให้ชม ถ้าจะให้ เป็นไกด์พาไปเที่ยว คงไม่ไหวอะ แต่ที่ที่ทำด้วยใจรักนะคะเพื่อน ที่ทำทุกวันนี้นะคะด้วยใจรัก แซ่บแซ่บ มาเลยค่ะเพื่อนๆมาเลย ช่วงนี้เคเคบอกเพื่อนๆตรงๆเลยนะคะว่าเคเค สายตาไม่ดีนะคะมากๆเพื่อนๆเพราะว่า ติดตามเพื่อนทำได้แค่ ทุกวันนี้นะคะถ้าจะมองโทรศัพท์ก็ทำได้แค่ ครึ่งวันเช้าเท่านั้นนะคะ ครึ่งวันบ่ายเคเคจะต้องพักสายตาแล้ว แซ่บ แซ่บมากๆเลย กินได้เรื่อยๆค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามัน ไม่ค่อยเปรี้ยวมาก ลูกละหกบาทนะคะเพื่อนๆถูกมากๆเลยมะม่วง แซ่บ ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะทุกคน เขาเรานะเวลาเลขห้าขึ้นแล้วค่ะเพื่อนๆเราต้องระมัดระวังดูแลตัวเองมากๆ เปรี้ยว ทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน เปรี้ยวหวานเค็ม หลับตาปีเลย แซ่บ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  มาค่ะเพื่อนๆเลย ใครต้องการกินเม็ดค่ะเพื่อนๆเม็ดมะม่วง อ๋อจริงๆแล้วเราต้องไว้แบบนี้ เคเคกลับไปอยู่บ้าน แล้วก็ดูแลน้องหมาหมา ทำกับข้าวให้น้องหมาหมากินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะ ทำปูผัดผงกะหรี่ สิ้นเดือน ทำปูผัดผงกะหรี่แล้วก็ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ กุ้งแชบ๊วยอบวุ้นเส้นตัวใหญ่ๆเลย <coughs> ถ้าง่ายๆก็คือต้มปูนั่ง <coughs> นั่งแกะปูกินนะคะเพื่อน เค เค ก็ยังคงนะคะทำยูทูบเบอร์ต่อไปค่ะแต่ การทำ YouTube ของ เค เค นะคะต่อไปนี้ก็จะ slow down นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะไม่บุกมากนะคะเพื่อนๆเราจะไม่แข่งขันกับคนอื่นเราจะทำตามที่ตัวเราถนัด แซ่บ แซ่บมาก เพื่อนๆค่ะคลิปนี้ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เยอะๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เยี่ยม